ไม่ไหวแล้ว อุ้ยเชี่ยลื่นลื่นลื่น
อยู่นู่น
ฮัลโหล
ฮัลโหลน้อง พี่อยากไปวัดถ้ำบาดาลว่ะ
อ้าว แล้วเราจะไปเดินป่าไหมอ่ะพี่
เออพี่เห็นวัดถ้ำบาดาลมันน่าไป
งั้นแบ่งกันไปก็ได้มั้งแต่ตอนนี้ผม ผมไม่รู้ว่าผมจะลอดอุโมงค์ได้เปล่ารถผมอะตอนนี้
ติดอ่ะ <laughs> โอเคฝั่งพี่มีสอง ได้ อย่าลืมกินข้าวก่อนเดินนะ
ครับผมครับเจอกัน โอเค
โอเคครับ เอาแหละ สองโต
และวันนี้เราก็จะไปกันที่
วัดถ้ำบาดาลครับ
สระบุรี
ใช่
แล้วก็แบบถ้าเกิดใครถามว่า เอ้ย ช่วงนี้แมมมอสซ่าหายไปไหน ยังคงอยู่ในช่วงกักตัวโควิดนะครับทุกคน
ครับ อาจจะไม่ฮากาก
ไปครับทุกคน
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่นู่น
เดี๋ยวไปเจอกัน
จะถึงวัดแล้วครับ ดูทาง เหมือนคนจะเยอะนะ
โอ้ย โอ้ย ไส้จะรวมกันแล้ว
ถือว่าไม่แย่มาก อ๋อ
โอ้ย
อ่ะเรามาถึงกันแล้วครับผม
ถูกทิ้งครับถูกทิ้ง
เจ็ดคนนะเราอยู่ตรงเจ็ดคนนี่โป่งก้อนเศร้าตรงนี้
เออ
ที่นี่มันเป็นแบบ อ่าที่ทำการของแถวแถวอุทยานเขาใหญ่มันอยู่ติดกัน
อืม
ที่นี่เขาเปิดแบบรองรับนักท่องเที่ยวจากเขาใหญ่ไว้ เออส่วนใหญ่เขาจะมากางเต็นท์กันครับผมตรงนี้กางเต็นท์กันแล้วก็มีกินหมูกระทะกัน
ใช่ใช่
มีกระต่ายป่าด้วย วันนี้เรามาเดินป่ากันไหมด้วยความเป็น Need Go Around อ่ะมันมีให้เดินสามเส้นทางวันนี้เราเดินเส้นทางที่สองเป็นรอบกลางๆประมาณสองชั่วโมงครึ่งมั้งรอบเดินอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่ารอบแรก
กิโลวะประมาณกิโล
สองโลกว่านิดๆเออส่วนรอบที่สามมันเป็นรอบใหญ่ประมาณสี่โลก็ใช้เวลาสี่ชั่วโมงกว่า
สองโล เออ
รอบของเรามันต้องใช้เจ้าหน้าที่ไปสองกับรอบสองกับสาม ต้องใช้เจ้าหน้าที่รอบแรกมันไม่ต้องใช้เดินเองก็ได้
อืม แล้วเราติดต่อไปแล้วใช่ไหมเจ้าหน้าที่
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหาเจ้าหน้าที่กันเดี๋ยว
ไปไปเจ้าหน้าที่
ค่าเจ้าหน้าที่สี่ร้อยบาท
สี่ร้อย
เส้นทางที่สองนะ
เอออ๋อ
ครับผม
ไปเดี๋ยวไปหาเจ้าหน้าที่กัน
ไป
เมื่อกี้
อุบิเหตุอีกอะ
อุบิเหตุอีกอะเมื่อกี้เดินออกมาใช่ไหมเราก็แวะคุยกับพี่ที่เขาโบกรถให้เราเมื่อกี้
อืม
อ่าเขาก็บอกว่าเออคนมันเยอะ ไว้มาใหม่รอบหน้าก็ได้แล้วมาตั้งแต่ตีสี่เพราะว่ามันมีรอบแรกตั้งแต่ตีสี่แต่ตอนนี้ก็คือเรามาสรุปให้ฟังคร่าวๆอีกทีก็คือ วันนี้คนเยอะมากเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาว
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดจะมาข้างหน้าเขาบอกเขาแนะนำให้มาวัน
ธรรมดา
ธรรมดาแล้วก็มาเช้าๆไว้ก่อน
ครับ
อืมเพราะว่ามันต้องเดินทางขึ้นไปโดยนั่งรถเขาขึ้นไปก่อนแล้วก็ เดินอีกสองชั่วโมง เขาบอกวันนี้รอก็อย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว แล้วกว่าจะได้ขึ้นไปอีก
สองชั่วโมง
โอ้ ตาย ไม่ทันเวลาที่ที่เราเตรียมมา
ข้างบนไม่มีไฟ
ข้างบนไม่มีไฟ แล้วก็ทางไม่ได้ยากมาก แต่ถ้าเกิดฝนตกก็อาจจะยาก และซึ่งตอนนี้ก็คือ
มืดตึ๊บ
ก็เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรทำอย่างอื่นเพื่อรอทีม B ของเรา ทีมฮาฟี่แอนเบสซ่า
เบสซี่
แล้วก็อ่าพี่วาโซ
อากาศวันนี้ร้อนนิดหน่อย แต่เราก็ชินแล้วพี่ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าประเทศไทยมันร้อน
แต่จริงๆเราแค่จะมาตอนแรกเลยอ่ะ
มาหาผู้หญิงเหรอพี่บ่าวพี่บาสน่าเกลียดจัง
เราจะมารับ รับน้องๆเด็กฝึกงาน
อ่าใช่เราจะมา
ตอนแรกเลยเราจะให้เด็กฝึกงานมาช่วยเดินมาลองเดินดูก่อน
แต่เด็กฝึกงานมาทิ้งเราไง
ใช่
จำไว้นะพีทไออาร์อีกคนหนึ่งจำไว้
แล้วตะกล้องรู้ว่าตอนนี้ตะกล้องเป็นไรอะท้องเสียกล้ามเนื้อฉีกปวดขาเฮียชีวิตพากูมาฆ่าทางเดินแบบว่าลกลุงลังหน่อยเดินตอนแรกยังชิลอยู่แต่ไม่รู้ข้างในเป็นไงเอ้ย
เออตกตกเข็มขัดใช่ไหมครับ
ตบเลยตบเลย
นี่เข็มขัดเข็มขัด
ครับ
เข็มขัดผม
สุดสุดจริง
ถามตรงๆนะบ้านไม่มีตังค์ซื้อเข็มขัดเลยมึงก็เดินออกนี่มึงไปซื้อเข็มขัดเลยนะ
พอดีเป็นแบบนี้มันยืดหยุ่นกว่าดิ
แต่ถ้ายางมันกรอบอ่ะ
ซื้อใหม่ดิ
โชว์โชว์ดิโชว์อีกทีดิโชว์อีกทีดิโอ้โหเฮียเหมือนที่กูเอาไปมัดรถจากรถมอเตอร์ไซค์เลย
อันเดียวกันนะดิ
ทางก็เริ่มแบบว่าทึบขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ถามว่าแค่นี้เป็นยังไงแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บใช่ไหมครับ
แต่ถ้ามีบ่อยก็ปวดหลังเหมือนกันที่ทางมันดูแบบว่าไม่ทางไม่ค่อยโหดนะ
อืม
แต่แบบอากาศมันร้อนมากอากาศมันอบอ้าวแบบ
น่า
เจ้า
น่าจะดีกว่าฝนตกนะ
ก็ก็ยังดีแต่ว่าไอ้ช่วงที่แบบมันเงาเงาเงี้ยแบบดำๆเงี้ยคือมันก็ชุ่มแบบชุ่ม
อืม ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้แห้งตลอดทาง
ใช่ไม่ถือไม่ถือว่าเป็นขี้เลนเท่าไหร่
ใช่ใช่แต่มันก็ยังมีแบบเหนียวเหนียวมั่ง
ใช่ให้ความรู้สึกว่าชุ่มชื่น
ใช่
ไม่ได้แห้ง
ใช่ใช่
ไม่ได้แฉะ ก้าวไป ก้าวไป
ยากเหลือเกิน แหม่โหดมาเข้ารั้วอีก
ตายตัว
โอ้ยทาทานห้ามกันหน่อยดิ
<laughs> รอดูอยู่ <laughs> ใช่เดินไปได้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ลื่นนะเฮ้ยไม่ลื่นป่ะ สลายไม่ลื่นนะ
เป็นมอสไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออไม่ลื่นไม่ลื่น พี่ต่อเดี๋ยวจะมีทางแบบนี้อีกไหมฮะ อ๋อนี่สุดแล้วสบายใจได้
มันต้องไปเดินทำ
เขาใหญ่เขาก็พูดเงี้ย
มาครับทุกคนเรามาโตเหลโซเหลโซเหลโสแหลงที่น้ำตกริมทาน รอเวลา ก็
รอพวกเขาด้วย
เออ ไม่รู้ว่าจะเสร็จกันกี่โมงก็เดี๋ยวเรามานั่งพักผ่อนรอที่จุดนัดพบแหละ
นั่งโซเลโซเล
โตเหลโตเหล
อันนี้คือการเคลียร์ทางใช่ไหมพี่ อยู่โซนที่ไผ่มันล้มละ เราต้องมุดไปต่อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกี่ยวหู
ไม่มีใครมาฟัน
เนี่ยลุงลิงชัด
ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยเคลียร์ลื่นลื่นลื่น เหนื่อยวะ โคตรเหนื่อยเลย
เราเจอน้ำตกแล้วทุกคน เขาเรียกน้ำตกอะไรครับพี่ตรงนั้น
โคตรใต้ครับ
อ๋อเจ็ดโคตรใต้จะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปด้วยใช่ไหมพี่ตรงนั้นผ่าน โอ้ชันชิบหายข้างล่าง ทางลง ทางลงของพวกเรา โอ้โหความชันนี้ มาถึงน้ำตกกันแล้วทุกคน พี่ตีนั่งรออยู่แล้ว นั่งรอนานยังพี่ <laughs> จะจะช้าหน่อยผมไม่ช้าหน่อย โอเคครับนี่เราครึ่งทางยังพี่ตี
ได้ครึ่งทางแล้วครับ
โอ้
ครึ่งทางครับ
ลงอันนี้รวมกลับนะพี่ โอ้ยโล่งใจแล้วทีนี้ เหมือนอยู่บ้านมาอยู่บ้าน
เหมือนอยู่บ้านไหมที่บ้านลำบากกว่านี้นะ
พี่พี่เกิดที่ไหนเนี่ย พี่เกิดที่ไหนเนี่ย
อยู่ชานเมืองกรุงเทพครับ
โอ้ยที่บ้านลำบากกว่านี้อ่ะโอ้พี่ก็เก่งเกิน ไปไปดูน้ำตกกันดีกว่า เราเดี๋ยวเดินกันต่อ เรากำลังไป เจ็ดค้นเหนือ ประมาณสี่ร้อยเมตร <laughs> แต่ใช้เวลาเท่าไหร่วะ ตามทางจะมีพวก แมลงพวกผีเสื้อด้วยเว้ย เห็นป่ะไม่รู้อ่ะ น่าจะเห็นอยู่เห็นอยู่ นี่ สวยดิ ต้องข้ามน้ำตกแล้วนะทุกคน เกงขายาวด้วยดิ อันนี้คือข้ามทางนี้เหรอพี่
ใช่ครับลุยน้ำเลยครับ
อ๋อโอเคครับ อ่า ยังไงก็เปียกนะ อู้ มาถึงแล้ว อันนี้คือน้ำตกเจ็ดคนเหนือใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดินมาเลยครับ
ปกติเขาเล่นตรง
เดิน
ตรงนี้ป่ะครับ
ด้านบน
อ๋อข้างบน
ถ้าผมเล่นแล้วผมเปียกผม กางเกงในตัวเดียวเดินออกได้ไหมพี่
ไกลอยู่นะ
ไกลอยู่ <laughs> น่าจะบาดตูดเนาะไม่เอาเดี๋ยว ขึ้นนี่ใช่ไหมพี่ต่อ ขึ้นนี่ใช่ไหมครับ
เปียกกันดิ เปียกกันดิ คุณไม่เปียกกันดิคุณนะ
แซวหน่อยแซวหน่อย
คุณไม่เปียก
ตรงนี้ผมมาที่แล้ว ทางนู้นมีก็ไม่ถึง
ก็ไปทางเหมือนกันนะ รองเท้าเป็นสิ่งสำคัญนะทุกคน
พี่เขาบอกซื้อยี่ห้ออะไรนะ
พี่ตียี่ห้อรองเท้าอะไรครับ
อันนี้แถวบ้านผมเรียกไม้หอมครับ
ไม้หอม
ไอ้ไอ้พวกแพงๆพี่ซื้อหมดแล้ว
เจอมาหมดแล้วพี่พาพาเขามาเดินป่าอย่างเงี้ย
หนึ่งร้อยกับหลักพัน
ใช่
กูตกคนเดียวไงกูตกคนเดียวดิ
จอมยุทธถืออะไรก็เป็นกระบี่ปะ
อ๋อ
ซึ่งกูถืออะไรเป็นตะเกียบกูอะ
ไปต่อ
เฮ้ยเฮ้ยซีซ่าไอ้เหี้ยซีซ่า
ทางเดินมันจะเป็นดินละตอนเนี้ย นี่ ค่อยง่ายหน่อย ถ้าถามว่าเหนื่อยแถว เหนื่อยแบบเขาหลวงไหมก็ไม่ แต่มัน ทางมันก็ยาก ยากแบบ เออ ไม่คิดว่ามันจะยากอะ ทางโคตรสวยอะตรงเนี้ย ไม่รู้ฝั่งพี่แชมป์จะเสร็จยังนะ เห็นเขาไปอะไรวะ วัดถ้ำบาดาลที่มี ท้าวเวสสุวรรณมั้ง
อยู่นู่น เออเย็นสบาย แนะนำนะครับ ใครมาสระบุรี มาชิวๆนั่งกินข้าว เนี่ยนั่งเตะน้ำก็ได้เนี่ย นั่งชิวๆเหมือนพวกเรา
ไปโดดดิพี่
เอาเลยเอาเลย
สนใจไหมพี่
<laughs> เอาเลยเอาเลย
แล้วแล้วก็ถึงจุดพัก จากน้ำตกเดินขึ้นมาจากถึงตรงนี้คือจุดพัก
ห้าห้าร้อยเจ็ดร้อยเมตรประมาณนั้นกะกะเอา
ประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ไปเราไปลุยกันต่อดีกว่าจะถึงข้างนอกแล้ว ถึงจุดกลางเต็นท์แล้ว
ใกล้จะถึง ใกล้จะถึงที่ที่เราได้พักแล้ว
เดี๋ยวเราไปลุยอีกที่หนึ่ง
ใช่
ฟิตนะสภาพจะตายกันอยู่แล้วฟิตจัด ถึงแล้ว ลานกลางเต็นท์
นู่นตรงนู่น
ตรงนู้นมันเป็นลานกลางเต็นท์ไม่ลานลานมันใหญ่นะแบบว่าติดแม่น้ำลานมันแบบตั้งแต่เนี้ยถึงเนี้ยนู่นไปถึงนู่นเลยนี่เห็นปะขอบนู่นเลย
กางเต็นท์ตรงนู้น รีบๆอ่ะ เออ
นี่กางเต็นท์แล้วก็เราเดินชิวเข้าไปได้นะกางเต็นท์อ่ะ
เออกางเต็นท์เราไปเล่นน้ำตกพอแล้วครั้งหน้า
เออแบบเดินชิว
เดินแค่เส้นทางตรงนี้
ใช่ใช่ ก็จบไปแล้วกับเส้นทางทางเดินป่าเส้นทางที่สองของเรา
เส้นเล็กเส้นเล็กเส้นกลางเส้นเล็ก
เส้นเส้นกลางเส้นกลาง
กลาง
เดินกันประมาณสองเกือบสามชั่วโมงได้ครับ
ได้ครับสองสามชั่วโมงได้อยู่ครับ
นี่ก็ต้องขอบคุณพี่ศรีกับพี่ต่อมากครับผมที่พาเราเดินวันนี้
โอเคครับช่วงหน้ามามาเที่ยวใหม่นะครับ
ได้ครับ
มามาแน่นอนพี่มาแน่นอนเดี๋ยว
เดี๋ยวผมส่งตัวแทนผมมา
ครับ
<laughs> เพราะพวกผมจะไม่มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคนมาสักคนสองคนไปเดินรอบใหญ่เดี๋ยวฝากพวกพี่ดูแล
ได้ได้เลยครับมาเลยครับ
เดี๋ยวผมจะ กางเต็นท์ชิวๆตรงนี้แหละพวกผม
<laughs>
ไป
เดี๋ยวเราไปน้ำตก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอกันไม่รู้ว่าฝั่งนู้นน่าจะไปเจอน้ำตกเลยมั้ง
เขาอยู่น้ำตกแล้วเขาโทรมาบอกอยู่
เออเมื่อกี้เขาติดต่อเรามาแล้วว่าจะไปน้ำตกเลยเพราะว่าที่นู่นเขาห้าม ที่นู่นมันคิวยาวขึ้นไม่ได้
ร้อยกว่าคิวเขาบอก
เออก็เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกริมทานเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงที น้ำตกที่พี่แชมป์นัดมา
นี่คือ คือสภาพแบบเราแบบอิดโรยสุดๆละ
เหนื่อย
ตอนเนี้ย
ฝั่งนู้นเขาบอกเขาอยู่กลางเกาะอะไรไม่รู้เขา
ไปเราไปหาเขาดีกว่าไปถึงละที่ไหนนี่ที่ไหนนะ
น้ำตกริมทาน
ริมทาน
น่าจะมวกเหล็กมั้งสระบุรี
อ๋อไป หาเขาดีกว่า
รู้ไหมว่านั่งหงอยกันสองคนมานานแค่ไหนแล้ว
กี่ชั่วโมง
พวกกูเหนื่อย นั่งรอจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
เออทำไรอะเรา ไอ้เหี้ยตกไปหายนะ
อย่าถีบนะ
ตกไปหายนะ
หน้าหลังหน้าหลัง
ตายตาย
หลังหลัง
ตายตายตาย
ล้มเข้าโค้ง
เมื่อ
อะไรจะไป
ใช้ฟอสใช้ฟอส
ทีเดียวถึง
อย่าดู ไป
ก็ว่าทำไมแบบว่าผมเห็นเขาปักรองเท้าไว้ ไม่น่าลึก <laughs> มันน่าจะเดินได้อย่างนี้แหละ ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดพี่ไปถึงอกแล้วอ่ะ <laughs> ผมว่าไม่น่าเหลือว่ะ
ตรงนี้แม่งลึก เริ่มไหลลงไป
พอแล้วทุกคน
ไปได้แค่นี้
ดูท่าทางจะไม่รอด เฮ้ยแต่ก็เป็นทรายเดินเยอะอยู่เด็กเล่นได้ เล่นได้อยู่แบบอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยมีพื้นที่ให้เล่นเยอะอยู่ เริ่มดีละเริ่มดีละปรับตัวได้
เรียบร้อยไปแล้วกับทริปวันนี้ไป
วันนี้ไปไหนดีสระบุรี
สระบุรี เป็นไงชอบทีมไหนกัน
ชอบทีมไหนอะไรล่ะ
ชอบทีม A หรือชอบทีม B
มันมันทีม B ไปทีมเดียวเลยเนี่ย
คอมเมนต์มาได้นะครับว่าชอบทีมไหนทีมโสเหลหรือเปล่า
ว่าลูกกระโปรงดี
บอกว่ากระปูดี ก็ปิดคลิปเพียงเพียงเท่านี้นะพี่วันนี้จบทริปไป
โอเค
มองนานๆแล้วตาจะบอดแล้วตอนเนี้ย
ก็ อย่าลืม
อยากให้ดูจริงๆอยากให้ดูจริงทีไฟ
ก็อย่าลืมไปเที่ยวสองนี้กับพวกเรา Need Go Around นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามวันนี้ไปไหนดีด้วย
ก็แฟนคลับแมมมอสซ่ากดหัวใจให้แมมมอสให้หายไวๆด้วยนะครับ
ครับ
ไปไปแค่นี้แหละ
ครับเจอกัน
ครับผม
ครับ